คุณออกออกไปเขียนนะว่านับแต่เนี้ย นาฬิกาชีวิตผมจะเดินเป็นปกติ เปิ้ลไปเล่าเรื่องนี้ให้ให้รุ่นพี่คนหนึ่งฟังเขาบอกว่ากิจกรรมเปิ้ลให้เรียกว่า Call Me by my name ให้เรียกชื่อฉันอย่ามาเรียกฉันว่าคนคุก ทำรายการโทรทัศน์คอนเทนต์เกี่ยวกับสังคมอะไรเงี้ยก็มีหลายๆครั้งที่เราต้องไปถ่ายแบบก็อ่ะเดี๋ยวพี่จะถ่ายผ่านข้างหลังน้องนะไม่ ถ้าพี่ถ่ายไม่เห็นหน้าหนูพี่กลับไปเลย ซึ่งเชื่อไหมว่าต้องกลับอ่ะ เพราะช่องก็ไม่ยอม แล้วไปอีกทีหนึ่งก็ไปถ่ายผู้ต้องขัง ก็พูดเหมือนที่เคยได้ยินเขาก็บอกว่าอย่ามาเบลอหน้าผม ก็มันก็เลยเป็นความแบบ เออทำไมไม่ได้อะไรเงี้ยก็เลยแล้วแล้วเนื่องจากว่ามันก็เชื่อมโยงว่าเราเป็นคนวาดรูปไม่เหมือนเราก็คิดแล้วฉันฉันเข้าไปใน เข้าไปในเรือนจำเราไปวาดนักโทษผู้ต้องขังออกมา แล้วก็ บอกว่า มันไม่เหมือนนะ ก็ก็มันก็เริ่มจากตรงนั้น นะแล้วก็เข้าไปขอก็เข้าไปกับ คุณพรเพ็ญนะคะภาษาวัฒนธรรม ก็เข้าไปขอผู้บัญชาการทำกิจกรรม กลุ่มพี่ๆกลุ่มสี่สิบคนแรกที่เปิ้ลเจอเนี่ยเป็นกลุ่มที่ไม่เข้าร่วมกิจกรรม ทีนี้พอคนที่ไม่ร่วมกิจกรรมสี่สิบคนมารวมกันในห้องนึกออกไหมคะแต่ละคนก็แบบนางแบบนางบางคนก็สักเต็มตัวเลยไม่มีร่องรอยอะไรเลยเงี้ย แล้วก็มีประมาณห้าแดนคือมันก็จะผสมกันแดนละห้าคนอะไรเงี้ย ก็วันแรกอ่ะ ก็คือต่างคนต่างกลัวกัน มีกฎสองข้อ ห้ามวาดเหมือน ข้อที่หนึ่งข้อที่สองห้ามวาดสวยใครสวยใครเหมือนแพ้ ทีนี้พอมันมีถูกจำกัดด้วย ไม่ต้องสวยไม่ต้องเหมือนมันก็ก้าวข้ามความกลัวไงคะมันก็เหมือนกับว่าฉันทำอะไรก็ได้นี่ คนตรงข้ามฉันก็ไม่ได้รู้จักเขาเนี่ยเพียงแต่เปิ้ลบอกว่าการที่เราจะวาดใครเนี่ย เราก็ถามเขาก่อน อยากใส่เสื้อสีอะไรอยากใส่เสื้อ ใส่เสื้อมีดอกไหมอยากเป็นอะไรบางคนก็วาดเพื่อนเป็นหมอนะคะในรูปก็จะเห็นเป็นแพทย์มีแบบว่าหูฟังเพราะว่าคนตรงข้ามบอกว่าอยากเป็นหมอบางคนก็ผมแดงทั้งๆที่ในนั้นใส่ผมทำผมแดงไม่ได้แต่เพื่อนบอกว่ามีผมอยากผมแดงบางคนก็ใส่เสื้อเชิ้ตผูกเนคไท <laughs> เงี้ย ก็ให้ถามเขาว่าเขาอยากจะอะไรแล้วเราก็วาด ก็เป็นเป็นครั้งแรกเราก็เริ่มเหมือนทลายกำแพงนะคะ พี่เกิดเขาคนเดียวเขาไม่มีคู่เพราะเพื่อนอะกลัวเขา <laughs> เขาดูเหมือนแบบว่า ดูเหมือนขาใหญ่อะเพื่อนว่าเหมือนเพื่อนก็ไม่รู้ยังไงนะคะ เพื่อนก็จับคู่แล้วเพื่อนก็ถามว่า อ๋อพี่เกิร์กเดี๋ยวเปิ้ลวาดรูปพี่เกิร์กหน้ากับชวนคุยแบบอีกกี่ปีเนี่ยพี่เกิร์กถึงจะได้ออกไป เห็นรูปที่เปิ้ลวาด นะ ผมเก็บของทุกวันเลย มาทำเสียงดุ อ้าว อย่างนี้พี่ก็ใกล้จะออกแล้วสิเดี๋ยวชวนเขาคุย พอเปิ้ลถามอย่างนั้นนะคะเพื่อนๆนะคะที่อยู่แถวเดียวกับพี่เกิร์กก็หัวเราะ เปิ้ลก็เอาแล้วไม่ได้ละโดนอำแน่ๆอะไรเงี้ย แล้วก็เงียบทุกคนก็เงียบวิ่งไปหมด แล้วเขาก็บอกว่าคุณไม่รู้จักคำว่าความหวัง สักแป๊บหนึ่งแกก็พูดขึ้นมาว่า คุณออกออกไปเขียนนะว่านับแต่เนี้ย นาฬิกาชีวิตผมจะเดินเป็นปกติ พอทำงานเสร็จแล้วก็เขามีช่วงกินข้าวก็ออกไปกินข้าวกับผู้คุม ก็เล่าว่าเมื่อกี้เจอพี่เกิกนะพี่เกิกเขาพูดแบบเนี้ย ผู้คุมก็บอกว่าโหยคุณเปิ้ลแสดงว่ามันได้ผลมากนะ เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในในเรือนจำอ่ะคือคำว่าเวลา เมื่อใดก็ตามที่ผู้ต้องขังอ่ะ จัดการกับเวลา เข้าใจความหมายของเวลาที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเขาจะมีชีวิตอยู่ต่อไปนี้อย่างสบายพี่เกิกอ่ะเขาอยู่ในนี้มาเป็นสิบปีแล้วเขาต้องอยู่ไปอีกหลายสิบปีครับพี่เปิ้ลเขาก็พูดอย่างนี้นะ เขาอยู่อย่างทุกข์ทรมานมากเพราะหนึ่งวันอ่ะเขาอาจจะเท่ากับสิบปีหนึ่งปีห้าปียี่สิบปีกว่ามันจะพ้นไปแต่ละวันเนี่ยตื่นกินข้าวนอนเนี่ยมันนานมากแต่ถ้าเกิดเกิดเขาบอกว่า เวลาเขาจะเดินเป็นปกติหมายความว่าเขาจะอยู่อย่างสบายขึ้นเขาจะเข้าใจมันสบายขึ้นเปิ้ลก็ เปิ้ลไปเล่าเรื่องนี้ให้ให้รุ่นพี่คนหนึ่งฟังเขาบอกว่ากิจกรรมเปิ้ลให้เรียกว่า Call Me by my name ให้เรียกชื่อฉันอย่ามาเรียกฉันว่าคนคุก